ยังเช้าไปมั้งเงียบเลยตรงนี้ก็เงียบเลย
เท่าไหร่แล้วยายปีนี้
กี่ตัวแล้วนะยายวันเนี้ย
79
กี่ตัวแล้วโอ้นี่ไงได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
79 โอ้
โอ้นี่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 
ไหนดูดิดูสิ
ก็สวัสดีพี่น้องชาวระยองนะครับปลวกแดง อ่างหนองปลาไหลนะครับ ไปเริ่มเลยเริ่มเลย
บอกเลยนะครับว่าฝีมือผมเนี่ยสู้ยายไม่ได้นะ ที่เจอเมื่อวานนะครับ เราไปลุยหนองปลาไหลกันนะครับ ที่นี่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ
ปลานิลด้วย
ไอ้รู้ตรงยายไปลึกๆหน่อย ตรงไปลึกๆหน่อย
ดูหน่อย โอ้ยได้แล้วนี่ <laughs> อายุเท่าไหร่แล้วยายปีนี้
79
79โอ้ ไหนดูดิดูสิตกได้
79
เอาดูยาย79แล้วนี่ กี่ตัวแล้วนะยายวันเนี้ย กี่ตัวแล้วโอ้นี่ไงได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้นี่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  โอ้ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
<laughs>
นะ ยาย
แล้วยายเหลวน้ำมากแล้วก็เดี๋ยวเจอกัน
<laughs> โอเคโอเคโอเค
ตอนนี้เป็นเวลา 5:23 นะครับ ผมออกจาก ที่พักนะครับที่อมตะซิตี้ ก็จะไปที่หมายเมื่อวานนะครับ หมายเมื่อวานที่เจอยายนะครับ ยายอายุ 79 ได้ชื่อของยายแล้วนะ ในคอมเมนต์นะครับ เพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามามีคนรู้จักแกด้วยชื่อยายเสิร์ชนะครับ เดี๋ยวถ้าวันนี้เนี่ย ผมเจอแกผมจะถามแกทีว่าแกชื่อยายเสิร์ชจริงไหมนะครับ
ซอย 3นะครับซอย 3
เพราะเมื่อวานคุยกันแล้ว วันนี้อาจจะมานะ วันนี้อาจจะได้เจอกัน นะครับ ผมจะไปเช้าเพื่อ ให้ทันพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ถ้ามีโอกาสแบบนี้ผมจะทำแบบนี้นะครับจากตรงนี้เดินทางไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
โอเค สวัสดีพี่น้องท่านนะครับ ผมว่ามาแต่เช้านะ นี่ยังเกือบจะ6 โมงนะครับเนี่ย มีคนนั่งรออยู่คนหนึ่งแล้ว เนี่ยเห็นไหมมีคนมาแล้วนะครับ มาก่อนผมด้วย ก็พี่เขาบอกว่าตรงนี้น้ำจะไม่ลึกเท่าไหร่ก็เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จุดโน้นจะมีเกาะเวิ้งโน้นจะลึก เดี๋ยวค่อยไปทางโน้นต่อนะครับ ก็ไม่เป็นไร มาถึงแล้วก็สวัสดีพี่น้องชาวระยองนะครับปลวกแดง อ่างหนองปลาไหลนะครับ ไปเริ่มเลยเริ่มเลย อีกอย่างหนึ่งนะ อย่าบอกว่าวันนี้ทุ่นผมจะไม่ขยับนะครับไป ลำบากอยู่เลย โอ้ยเยอะเกิน เมื่อวานที่เห็นก็3 เมตร 6นะวันนี้เน็ตคันธรรมชาติ3 เมตร 6นะครับ3 เมตร 6กับ4 เมตร 5ผมจะคู่กับทุ่นปลานิลนะ แน่นอนนะครับ5 เมตร 4ไปมันยาวมันมองไม่ค่อยชัด แต่ตรงเนี้ยโอเคเลย โอเคน้ำตื้นมากเลยนะครับ โดนยายหลอกเลย <laughs> ไม่ถึงเมตรเลย แล้วตกแป๊บเดียวเดี๋ยวย้ายไปทางนู้นเลยนะไปหาที่ลึกดีกว่าตื้นขนาดนี้ตกยาก เดี๋ยว ยังเช้าไปมากเงียบเลยตรงนี้ก็เงียบเลย ปกติเช้านี้ได้ใช่ไหม
นะครับ
แต่เช้านี้มานี่ได้ใช่ไหม work ตัวนี้บอก ตรงนี้ก็น้ำประมาณ ไม่ลึกอะตกไปก่อน เราไปหาปลาตรงพุ่มนี้นะครับเมื่อตรงนั้นปลายังเงียบอยู่เดี๋ยวเรา มีอาการมีอาการ โอเค มาแล้วนะครับตัวแรกตัวแรกตัวแรก บาบ้าบาบ้า ปลาเซมบ้า โอเค ครับ ปลาแซมบ้านะหนองปลาไหลนะครับนี่ โอเค ใครที่กำลังหาซื้อกระชังก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ทุนจะย้อนแสงนะครับมันก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อู้ ปลาเล็กแน่เลย ตัวเล็ก ปลานิลเล็กมาแล้วครับ ถอนเลย มาแล้ว มาแล้ว ปลานิล ติดตัวแล้ว
นี่ได้เห็น
โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  ตะเพียน ใจงาม อุ้ยนี่ถอนนี่มาแล้วตัวนึง มาแล้วมาแล้วนี่ <laughs> เอ้าตัวดีไง ถอนยังสวยเลย ไม่มาวันนี้ไม่มา มาเลย เดี๋ยวจะกลับมาใหม่แน่นอนนะครับไปทางโน้นนะเขาบอกว่าทางโน้นก็น้ำลึกนะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน ตรงนี้ไม่ลึก นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องท่านนะครับ